ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มาเล่านะฮะแพ็กเกจดีๆนะฮะสำหรับคนที่ซื้อสมาร์ทโฟนนะฮะทุกรุ่นนะครับ พร้อมสมัครแพ็กเกจรายเดือนนะครับของทาง dtac นะครับ ก็สถานการณ์โควิดเนี่ยยังไม่ดีนะฮะ ตอนนี้ทาง dtac เนี่ยก็ได้มีแคมเปญนะฮะที่อาจจะแบบทำให้รู้สึก ว่าเราปลอดภัยนะครับ หรือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะในการ ที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือ แต่อันนี้เขาแถมประกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะแถมโปร ประกันนะฮะโควิด-19 นะฮะคุ้มครองนาน 90 วันนะฮะหรือคุ้มครองสูงสุด 185,000 บาทนะครับ โดยระยะเวลานะครับ ที่กำหนดไว้นะฮะในการสมัครแพ็กเกจก็คือ 12 มกราคม 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะฮะหรือตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ทางผู้บริโภคเนี่ยก็คือเราๆนี่แหละ ซื้อโทรศัพท์มือถือเมื่อไหร่นะฮะแล้วก็ เงื่อนไขครบนะครับ ก็คือต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ซื้อแพ็กเกจรายเดือนด้วยนะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขเขานะครับ ก็คือจะได้รับประกัน โดยเนี่ยตรงนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขามีเนี่ยตารางความคุ้มครองให้ เขาจะแยกออกมาเลยนะฮะ6ข้อก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในนะฮะ คุ้มครองการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 นะฮะ ผลประโยชน์ก็คือ 50,000 บาทนะครับ 2 ก็คือค่าปลงศพกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุการเจ็บป่วยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า คำว่าอุบัติเหตุนี่คืออุบัติเหตุจากโควิดก็ไม่น่าใช่ หรือว่าเขาคุ้มครองเป็นเหมือนแพ็กเกจที่เขาให้ด้วยเลยหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้ 10,000 บาท ส่วน 3 เนี่ยกรณีชดเชยรายได้กรณีเข้ารักษาตัวผู้ป่วยใน คุ้มครองครอบคลุมการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 สูงสุด 30 วัน อันนี้เขาบอกว่าได้ 500 บาทต่อวันนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับว่า ป่วย 30 วันเป็นโควิดนะครับ ก็ คูณเลยครับ 30 คูณ 500 ครับ 15,000 บาทครับ ตรงนี้นะครับ ส่วน ข้อ 4 การสูญเสีย ชีวิต สูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพโดยสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุ อันนี้ก็แน่นอนครับ ก็คือเสียชีวิตนั่นแหละ ด้วย อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ตามข้อ 4 ก็คือได้ 10,000 บาท ข้อ 5 ผลประโยชน์การรักษาพยาบาลเนื่องจากบาดเจ็บ หรือการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในประเทศ 50,000 บาท อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะฮะ 6 ผลประโยชน์การเสียชีวิตการสูญเสียอวัยวะ สายตาหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ 50,000 บาท ข้อ 6 ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้นะฮะ เพราะว่า ไม่น่าจะไปไหนได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีนะฮะ ช่องทางให้นะครับ ก็จะเป็น ช่องทางนะครับ ก็คือจะเป็นช่องทาง Sunday Customer Service นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็คงจะอาจจะต้องสอบถามเพิ่มว่า กรณีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะได้รับสิทธิ์เนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้ก็มีเพิ่มเติมนะครับ ก็นะตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรสอบถามเพิ่มเติมตามหมายเลขนี้ได้นะครับ 02 026 3355 นะครับ หรือช่องทาง LINE แอดนะฮะ ก็คือตามนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะฮะ แห่งการ เรียกว่าไงฮะ ซื้อโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนพร้อมแพ็กเกจรายเดือนแล้วได้ประกันโควิด-19 นะครับ ก็ ถือว่าเป็นแคมเปญพิเศษนะครับ ที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็ไงถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์แล้วกันนะครับ